พี่คะหนูเนี่ยได้ดอกเบี้ยมาสองธนาคารแล้วน้องอยากจะเปรียบเทียบหนูคิดไม่ออกเลยว่าหนูจะเปรียบเทียบอย่างไรนะคะพี่แต้วก็จัดแจงทำตารางให้นะคะมีหลายคนถามมาและคิดว่าน่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะพี่คิดว่าตามคลิปนี้มาค่ะแต่ว่าก่อนอื่นฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะคือไฟล์นี้เนี่ยพี่ตั้งใจทำมาเพื่อน้องที่ถามมาเลยนะคะแต่คิดว่ามันสามารถใช้ได้กับหลายๆคนเลยนะคะน้องสามารถทักเข้ามาในแต้วปัญแสงแล้วก็พี่จะส่ง ไฟล์นี้ให้นะคะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะแบงค์นี้นะคะเขาให้เดือนที่หนึ่งถึงหกกับเจ็ดถึงสิบสองประมาณนี้ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ นำไปเข้าสูตรได้เลยได้เปรียบเทียบกันค่ะว่ามันจะเท่าไหร่ซึ่งแนะนำให้เปรียบเทียบสามปีนะคะนั่นก็คือสามสิบหกเดือนก่อนละกันนะยังไม่ต้องไปเปรียบเทียบแบบถึงขั้นแบบสี่ร้อยกว่าเดือนนะคะเพราะว่าเราจะต้อง refinance ดังนั้นเนี่ยเราเปรียบเทียบแค่สามปีแรกก่อนนะคะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแต่ถ้าสมมติว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องของสินเชื่อบ้านนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่มันต้องเตรียมเอกสารจะต้องรู้ตรงนี้จะมีตะกร้านะคะที่ติดซีรีส์อยู่จะเป็นเรื่องของคอร์สเรียนคือพี่แนะนำถ้าใครอยู่ในสายงานนี้นะคะควรจะมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ สินเชื่อคือมันแค่สามร้อยกว่าบาทเองอะค่ะแต่ว่ามันสามารถสร้างมูลค่าให้น้องหลักล้านดังนั้นเนี่ยแค่นี้เองแล้วก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะน้องจะรู้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อเพื่อพนักงานประจำนะคะ